สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมทุกวันนะคะ ที่เราจะต้องมาพบเจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทที่มีราคาถึงหลักแสนนะคะ แล้วก็มาหลักหมื่นนะคะ ซึ่งถ้าจะเล่ากันไปจริงๆนะคะ เหรียญที่เราจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็มีราคาถึงหลักหมื่นนะคะ ส่วนเหรียญไหนที่มีราคาหลักแสนนะคะ เราไปชมกันในคลิปนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมเหรียญหนึ่งบาทที่มีราคาหลักแสนนะคะ เราก็จะมาเล่าถึงเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ที่มีราคาสูงที่สุดนะคะ ของเหรียญหนึ่งบาทในรัชกาลที่เก้ามาเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ นั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทในรัชกาลที่เก้าที่มีราคาสูงสุดถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะคะ ซึ่งก็มีเหรียญหนึ่งบาทนะคะ เปิดเหรียญหนึ่งบาทนะคะ ที่รัชกาลที่เก้าที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะคะ คือของไทยเรานี้นะคะ เหรียญเดียวราคาเกือบครึ่งล้านนะคะ ประมูลไปในงานเอื้อเสรีนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ จบที่ราคา สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ อันนี้ก็คือราคาไม่รวมภาษีนะคะ ถ้ารวมด้วยก็จะต้องจ่าย ค่าเหรียญเหรียญนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสิบ บาทนะคะ นี่ก็คือเหรียญหนึ่งบาทที่มีราคาแพงที่สุดในรัชกาลที่เก้านะคะ เรามาชมกันนะคะว่ามันเป็นปีพศอะไรนะคะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ก็คือปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ผลิตมาเพื่อเป็น ตัวอย่างจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ คือประวัติก็คือหลงปะปนมากับเหรียญบาทปี สองพันห้าร้อย นะคะ จำนวนสอง สองอันนะคะ พบที่ธนาคารออมสินนะคะ แล้วก็ยังมีการบันทึกไว้นะคะว่ามีอยู่แค่สองเหรียญเท่านั้นนะคะ ก็ไม่ทราบว่าอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ครอบครองเหรียญนี้นะคะ นี่ก็คือเหรียญหนึ่งบาทที่แพงที่สุดนะคะ ในรัชกาลที่เก้านะคะ เรามาดูเหรียญหนึ่งบาทที่แพงอันดับสองของรัชกาลที่เก้ากันนะคะ นั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมข้อมูล ของเหรียญหนึ่งบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญ เหรียญที่สองนะคะ ที่มีราคาแพงนะคะ เรามาดู ลักษณะของเหรียญกันก่อนนะคะ ก็เป็นเหรียญกษาปณ์นิกเกิลตาพระบรมรูปตาแผ่นดินนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ค่ะ ราคาหนึ่งบาท ลักษณะทั่วไปก็เป็นเหรียญกลมแบนนะคะ ขอบเฟือง ขอบเฟืองนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร มีส่วนผสมของทองแดงกับนิกเกิลในอัตราส่วน เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ ผลิตจากโรงกษาปณ์ไทยออกมาใช้เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะคะ ก็เป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นนี้มีเพียงชนิดราคาเดียว ซึ่งผลิตออกมาใช้เพิ่มเติมในระบบ นี่ก็คือ เรื่องเล่านะคะ เรื่องราวของเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้นะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญนะคะ ลักษณะของเหรียญกลางเหรียญก็จะเป็น รูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทางด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทางด้านซ้ายก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นพระบรมรูปตาแผ่นดินนะคะ ข้างบนก็จะมีอักษรว่ารัฐบาลไทย พร้อมกับปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะคะ ข้างล่างก็จะมี คำว่าหนึ่งบาทซึ่งเป็นตัวหนังสือนะคะ ตัวเหรียญตัวนี้นะคะจะไม่ใช้ เป็นตัวเลขนะคะ จะใช้ตัวหนังสือนะคะในการบ่งบอก ราคาของเหรียญนะคะ ส่วนเหรียญหนึ่งบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นี่นะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบที่ ที่เขาผลิตมานะคะ นั่นก็คือแบบ ยอดมงกุฎนี้นะคะ จะอยู่กึ่งกลาง จะมีอีกหนึ่งก็คือยอดมงกุฎนี้จะอยู่กึ่งกลาง อยู่กึ่งกลางระหว่างยอยักษ์และก็พอผานนะคะ อีกเหรียญหนึ่งนะคะ อีกบล็อกหนึ่งนะคะ ก็จะ มียอดมงกุฎอยู่ใต้ยอยักษ์นะคะ ซึ่งเหรียญที่แบบที่สองนี่นะคะ คือบล็อกที่สองนะคะ ก็จะไม่มีช่องว่างระหว่างตัวอักษรนะคะ มันจะ เขียนเข้าหากันเลยนะคะ และตัวยอดมงกุฎนี้คะ ก็จะอยู่ข้างล่างของยอยักษ์นะคะ ในปีเดียวกันนะคะ ก็จะมีอยู่สองบล็อกนะคะ สองแบบที่ปะปนกันมานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเหรียญหนึ่งบาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีราคาสูงอันดับสองของเหรียญหนึ่งบาทในรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งเหรียญหนึ่งบาทที่มีราคาแพงที่สุดในรัชกาลที่เก้าถึงหลักแสนนะคะ ซึ่งเราก็ได้ นำรายละเอียดนี้มาเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเมื่อต้นนี้นะคะ ต่อไปก็คะก็คือเป็นเหรียญตัวนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองราคานะคะ นั่นก็คือ เหรียญหนึ่งบาทที่มียอยักษ์อยู่ตรงกลางนะคะ ที่มีมงกุฎอยู่ตรงกลางระหว่างยอยักษ์และก็ พอพานนะคะ ซึ่งก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมีช่องว่างระหว่างตัวอักษรนะคะ ระหว่างยอยักษ์กับพอพานนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ซึ่งยอดการผลิตก็จะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสามล้านนะคะ แปดหมื่นหกพัน เหรียญนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ส่วนอีกบล็อกหนึ่งนะคะที่มีราคาสูงนะคะ นั่นก็คือบล็อกที่ไม่มีช่องว่างระหว่างตัวอักษรก็คือยอยักษ์นะคะ ยอยักษ์กับพอพานจะไม่เว้นช่องเหมือนเหมือนตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือจะยอยักษ์กับพอพานจะเว้นช่วงนะคะ แต่อีกบล็อกหนึ่งนะคะเขาจะอยู่ชิดกันเลยนะคะ โดยยอดมงกุฎนะคะจะอยู่ใต้ยอยักษ์นะคะ ยอดมงกุฎจะอยู่ใต้ยอยักษ์นี่ซึ่งก็เป็นเหรียญหายากในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะคะ ราคาเขานะคะก็จะอยู่ที่ สามหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทต่อเหรียญนะคะ นี่ก็คือราคาของเหรียญหนึ่งบาทนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะคะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ก็จะมีการพัฒนาการผลิตนะคะ เริ่มเปลี่ยนแปลงกันมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ เหรียญ 1 บาทเป็นเหรียญเล็กๆนะคะ ซึ่งเหรียญ 1 บาทเหรียญเล็กนั้นก็มีราคานะคะ ซึ่งเราก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะ ซึ่งมีการผลิตออกมาในแต่ละปีนะคะ ส่วน ส่วนเหรียญนี้นะคะก็จะเป็นแบบที่สองนะคะ ในปีนี้ในปีที่ทำการผลิตนะคะ และก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเหรียญ 1 บาทสุพรรณหงส์นะคะ ซึ่งก็จะมีแบบทั้งผู้สั้นผู้ยาว ซึ่งเราก็ได้นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะคะ ก็คือเหรียญ 1 บาท ที่ผลิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ ก็ หนึ่ง บาทปีแรกก็จะเป็น สองสี่เก้าสาม นะคะ แล้วก็มา สองห้าศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนรูปแบบนะคะ เป็นเรือสุพรรณหงส์ในปี สองห้าสองศูนย์ นะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญ หนึ่ง บาท ซึ่งมีการพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเหรียญ หนึ่ง บาท ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเหรียญ หนึ่ง บาท ก็จะเป็นแบบมีแบบพระเศียรใหญ่นะคะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนรูปแบบ จากเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะ ก็จะมาเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ของเหรียญ หนึ่ง บาทนะคะ ต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงจนถึงยุคปัจจุบันที่เราใช้จนเราได้มาเห็นในเหรียญที่เป็นสภาพแบบนี้นะคะ ที่เห็นในสภาพแบบนี้นะคะ นั่นก็คือมีการ ผลิตกันขึ้นมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่งก็จะมีเหรียญแบบนี้ให้เราได้ใช้ได้เห็นกันนะคะ ซึ่งการพัฒนาของเหรียญ หนึ่ง บาทนี้ก็จะมาทั้งหมดนะคะ ก็จะมี ตาแผ่นดิน สองสี่เก้าสาม แล้วก็ตาแผ่นดิน สองห้าศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็จะมาเรือสุพรรณหงส์ สองห้าสองศูนย์ นะคะ แล้วก็มาวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ที่เป็นตัวใหญ่ๆนะคะ ซึ่งก็เป็นปีนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นปีที่เราใช้สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็จะเป็นตัว สองห้าสอง สองห้าสองห้า นะคะ เหรียญ หนึ่ง บาท จนพัฒนามาจนถึงรุ่นนี้นะคะ ก็คือรุ่นจิ๋วนี้นะคะ ก็คือปี สองห้าสองเก้า นะคะ นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบ เปลี่ยนแปลงการ จัดทำของเหรียญ หนึ่ง บาทนะ ซึ่งก็จะมีรูปแบบด้านหลังที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งก็จะมี บ่งบอกถึงสถานที่นะคะ เป็นที่รู้จักและเป็นที่เคารพนะคะ ของคนไทย นะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของเหรียญ หนึ่ง บาทนะคะ ซึ่งทางช่องของเรานะคะ ก็ตั้งใจที่จะนำมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านคงจะได้ความรู้และก็เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะนะคะ นี่ก็คือความตั้งใจของทางช่องของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ